สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณกรุงย่างกุ้ง ท่านบูลอินทิรัตน์ ท่านวิทยากร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากหน่วยงานภาคเอกชนและผู้ประกอบการทุกท่านครับ ผมนายเฉลิมฉัตรจันอิน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อขับเคลื่อนธุรกิจด้วยการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ ไทยเมียนมากิจกรรมภายใต้ประชารัฐ ที่เกิดจากการประสานความร่วมมือกันระหว่าง 1. หน่วยงานภาครัฐอันได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีและสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี 3. เครือข่ายภาคประชาชนได้แก่ หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี เครือข่ายธุรกิจบริชคลับจังหวัดกาญจนบุรี เครือข่ายนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC จังหวัดกาญจนบุรี และกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP SME ตลอดจนผู้ประกอบการจากกลุ่มการค้าภาคกลางตอนล่าง อันที่ 2 การบรรยายเรื่องการใช้ความประโยชน์ความตกลงการค้าระหว่างประเทศเพื่อการเสริมสร้างธุรกิจไทยเมียนมาของประธานาธิบดีถิ่นจอ โดยท่านบูลอินทิรัตน์ อดีตอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณกรุงย่างกุ้ง
กาญจนบุรี ท่านพาณิชย์จังหวัด ท่านผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชน อันนี้คุณนายท่านเป็นเพื่อนผมนะผมเอกทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณกรุงย่างกุ้ง ท่านวิทยากรผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนผู้ประกอบการสื่อมวลชนทุกท่าน และผมรู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่กันเยอะเลยนะครับเมื่อกี้ไปที่ มาห้องสมุด <coughs> ก็มีเวทีการจัดทำแผน อันนั้นเป็นการขับเคลื่อนธุรกิจ ในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยเมียนมาในวันนี้นะครับ วันนี้ทั้งวันน่าจะได้ฟังสิ่งดีๆจากผู้มีความรู้
ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็คงจะใช้เวลาสั้นๆเริ่ม กิจกรรมของการเสวนาวันนี้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ท่าน ที่ปรึกษาหรือ ท่าน พาณิชย์จังหวัดนะครับ ที่ได้กับท่านผู้เข้าร่วมในเรื่องของ เศรษฐกิจไทยเมียนมานะครับ ซึ่ง เมืองกาญก็เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับประเทศพม่านะครับ แล้วก็คุยกันในเรื่องของผมคงใช้เวลาเบื้องต้น มี กรอบเนี่ยมันก็จะมีความที่เป็นความลงเหล่านี้ ประเทศเมียนมาหรือพม่ารัฐบาลจากทหาร ครับแล้วพม่าคงจะเป็นประเทศที่พัฒนาไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยๆนะครับแต่คิดว่าในไม่ช้าพม่าก็คงจะสามารถพัฒนาไป ได้เรื่อยๆเพราะว่า ต่อให้ดูสไลด์ด้วย ในเรื่องของความเป็นระหว่างประเทศนะครับถ้าเราดู